รู้ว่าสบตาถูกใจก็
ไม่ว่าเจอเธอที่ไรก็
ฉันยิ่งมั่นใจว่าต้องเป็นเธอ ใช่หรือเปล่าที่ทำให้
สิ่งในจิตใจมันเมื่อเธอเหงา และเธอเศร้า จะปล่อยให้เธอนั้นเหงาคนเดียวได้อย่างไร
มีอะไรเนี่ยทำไมเขาต้องมานัดประชุมแต่เช้าด้วยอ่ะ
วันเนี้ยเขาไม่รับสเตย์โคคนใหม่อะไม่รู้เหรอวะ
อ๋อ แล้ว stay home คืออะไรวะ
ตูมตามนี่แกแกล้งโง่หรือโง่กันแน่วะเนี่ยสเตย์โคก็คือคนที่เขาคอยดูแลดีเจตอนอยู่ในห้องส่งไง
อ๋อ
เฮ้ยนั่นพี่แอนนี่หว่า
เออว่ะ
พี่แอนครับพี่แอนทำอะไรอยู่ครับ
ทุกคนบอก
เฮ้ย
พี่แอนครับ นี่มันหมายความว่าในกล่องนี้มันมีละ
ใช่ จากประสบการณ์ที่พี่อยู่ในป่ามา2 ปีเต็มเนี่ย พี่คิดว่ากล่องนี้น่าจะใช่
โหพี่2 ปีเต็มเลยเหรอ แสดงว่าพี่เนี่ยต้องเป็นทหารพรานใช่ไหม
เปล่าพี่หลงป่าหาทางออกไม่เจอ กว่าจะออกมาได้แทบแย่นะ
ไอ้สมชาย แล้วนี่แกมาทำฉันทำไมวะเนี่ย
ทำนี้ก่อนครับคุณหนู ถ้ามันเป็นแบบที่ผมคิด ถ้าเกิดระเบิดขึ้นมา จะได้โดนผมก่อนครับ
สมชายครับ และถ้าเกิดมันไม่ใช่นะครับ ทำไง
ก็ไม่ทำไง ก็คิดซะว่า เรามาทำแพงกิ้งกันขำๆ
ไอ้สมชายแกออกไปเลยไป
เฮ้ย อะไรกระดุกกระดิกในกล่องวะเนี่ยทำไมมันขยับขยับวะ
เฮ้ยกระดิกจริงด้วยอ่ะ
เอาสิวะเป็นไงเป็นกันเกิดครั้งเดียวตายหนเดียว ให้มันรู้ไปว่าเล่นกับใคร งานเข้าแล้ว
โถ่เอ้ยนึกว่าระเบิดที่ไหนได้ก็ตุ๊กตาเด็กอะ
ตุ๊กตาที่ไหนไอ้กี้ นี่มันเด็กจริงๆนะเว้ย
เฮ้ย มีจดหมายแนบมาด้วยอ่ะ ฝากดูแลลูกด้วยนะ พี่นโม
เฮ้ย นะโม